ขอวิธีจีบพี่ต้าอูเหรอครับ เปลี่ยนชื่อจากเลิฟเจลเลอร์เป็นเลิฟต้าอูกัน หยอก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 จะ love ใครก็จีบได้ แกเวลาแกมาดู stream อ่ะแกเข้าห้องเนี้ยแกก็เปลี่ยนชื่อหน่อย
ไม่ได้มาด้วยขนมหมาป่าเธอซื้อขนมหมามา
ศิลปินจะได้รู้สึกว่าเอออ๋อเออแกมาดูเราจริงเลยอะเออ
ก่อน
แกดูแฟนคลับต้าอู่ดิเวลาเนี่ยขนาดเขาไปหาคนนู้นเขาก็เปลี่ยนรูปหลังเคสเขามาหาต้าอู่เขาเปลี่ยนรูปต้าอู่มาอยู่ข้างหลังเคส แล้วกระเป๋าที่พกมามีรูปไม่รู้กี่คน อ้าวเรื่องจริงเหรอเนี่ย เรื่องจริงเหรอเนี่ย เรื่องจริงเหรอ <laughs> เหมือนกันเหมือนกันที่ตั้งรูป last one อะ แต่ว่าวีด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 อะไรไม่ใช่วีด last one เหมือนกันเลย เหมือนกันเหมือนกัน น้องเฟิร์ส เห็น I see I always see ตลอด ที่แรงกว่าคือตั้งพี่ต้าอู่ได้แหละ ตั้งชื่อต้าอู่ไม่เคยโพสต์ถึงต้าอู่เลย บ้าไม่ได้น้อยใจแต่เห็นตลอด แกอย่ามารู้ รู้อยู่แล้ว เราไม่ได้สืบเลยนะมันผ่านมาปุ๊บเราก็เห็นเลย ไม่น่ากลัวอะไรอ่ะ พวกแกน่ากลัว โธ่ อะไรนะ เราเป็นเธอคนเดียวเอง แอคละคน ก็เป็น feel แบบว่าคอมมาไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ bio ก็ยาวขึ้นทุกวันทุกวันบางคนอ่ะ ปีที่แล้ว bio ยังไม่ยาวขนาดนี้เลย ปีนี้ก็คือบางคน bio ยาวโอ้โหไม่รู้จะเอาใครละทีเนี้ย แผลเต็มหลังแล้วตอนนี้ <laughs> ช้ำแล้วต้าอู่หยิกช้ำแล้ว ใช่ไหม แซวเล่นแซวเล่นนะใช่เรื่องจริงที่ไหนล่ะ เราสามารถบล็อกศิลปินได้ไหมเราศิลปินบล็อกเหมือนกันนะ ศิลปินบล็อกเก่งนะเห็นไหมแต่ออกจากไลน์กรุ๊ปบ้านน่ะ ตลกตลก